ล่าสุดอ้อมประถมาภรณ์ พบรักสามีเพราะเงาะป่า พบรักกลางป่าจากบทเจ้าหญิงเจ้าชาย ชีวิตล่าสุดอ้อมประถมาภรณ์ แต่งพระเอก 15 ปีมีลูกสองเพราะบทเงาะป่า เป็นพระนางละครพื้นบ้านที่แฟนๆ ละครหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับต้าพศินและอ้อมประถมาภรณ์ เป็นที่รู้จักจากการแสดงละครจักรๆวงศ์ๆ โดยทั้งคู่ร่วมงานกันในละครบัวแก้วจักรกฎเมื่อปี 2549 ก่อนจะมาประกบคู่กันอีกครั้งในสังทองปี 2551 ซึ่งทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมายาวนานกว่า 10 ปี ก่อนที่ฝ่ายชายจะตัดสินใจขอแต่งงานที่ประเทศเกาหลี เรียกได้ว่าจากคู่พระนางในละครสู่คู่รักในชีวิตจริง ชีวิตสุดแฮปปี้และลงตัวสุดๆ อย่างอดีตนางเอกละครพื้นบ้าน อ้อมประถมาภรณ์ รัตนภักดี และสามีนักแสดงหนุ่มต้าพศินศรีธรรม ซึ่งทั้งคู่แต่งงานกันชื่นมื่นเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2559 ที่ผ่านมา จนกระทั่งทั้งคู่มีทายาทด้วยกัน 2 คนแล้ว แฟนคลับที่คิดถึงพวกเขาก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จากอินสตาแกรม ล่าสุดสาวอ้อมโพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพคู่กับสามีขณะพากันไปดินเนอร์หวานกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พร้อมระบุแคปชั่นว่า 15 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ขอบคุณสามีสุดที่รัก และน้องสาวที่น่ารัก นางอยู่ด้วยกันในทุกโมเมนต์สำคัญๆมาตั้งแต่เด็ก การที่เรามีคนดีๆอยู่รอบตัวชีวิตก็โชคดีที่สุดแล้ว สำหรับชีวิตของพวกเขาตอนนี้จากที่หลายคนเห็นในอินสตาแกรม พวกเขาซัพพอร์ตกันและกัน และดูแลเอาใจใส่กันดีมากๆ พากันไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันเรื่อยๆ นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น ชีวิตดีๆสุดๆ อีกด้วยจ้า